เปิดตารางแจกเงินบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคมหกเก้านะครับสำหรับเดือนนี้นะครับจะได้รับเงินนะครับปกติเนาะรูดซื้อสินค้าสามร้อยบาทในวันที่หนึ่งมกราคมนี้นะครับแล้วก็ได้ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนเป็นช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมหกเก้านะครับและตามมาด้วยค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะอีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับนี้จะเริ่มได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมส่วนยี่สิบมกราคมนะครับจะเป็นเงินเบี้ยความพิการสองร้อยบาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์สำหรับพี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับนี่คือตารางล่าสุดจากทางกรมบัญชีกลางสามารถเชื่อถือได้ครับหากคุณผู้ชมท่านใดอยากติดตามข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสามารถไปติดตามได้ที่ Facebook Page หรือ TikTok ข่าวสตางค์มีเดียนะครับส่วนใครที่ดู YouTube ก็ดูสตางค์ได้ทุกวันนะครับจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในข่าวหน้าที่ช่องสตางค์มีเดียแห่งนี้นะครับ